สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม จนถึงวันที่ 16 กันยายนแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาโดยใช้เวลาเกิดแล้วได้ลัคนาสถิตราศีสิงห์คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์จะเริ่มหลุดจากสภาวะความเครียดความกดดันภายในใจลงไปบ้างเพราะการที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ได้โคจรหลบมุมอริเข้าสู่ภพปัตตนินะคะแม้ว่าดาวจะโคจรเป็นประแต่ก็ได้โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลด้วยเสริมกำลังซึ่งกันและกันและดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวของความสุขนะคะความสนุกสนานความมีชีวิตชีวาทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีความสุขมีความแฮปปี้มากยิ่งขึ้นบางท่านก็อยากจะเดินทางไปนู่นมานี่บางท่านก็อยากมีคู่ชีวิตเข้ามาอยากมีคนรักเข้ามารู้สึกเหงาเหงารู้สึกอยากจะมีคนเข้ามาเคียงข้างระยะนี้ท่านเองอาจได้พบปะพบเจอเพื่อนฝูงหรือคนในสังคมของท่านหรือบางท่านนะคะก็อาจจะมีความรักเข้ามาด้วยหรือได้ไปเจอคนถูกอกถูกใจในช่วงนี้บางท่านก็อาจจะมีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนอื่นหรือกับคนรักคู่ครองของท่านหรือกับเพื่อนฝูงคนในสังคมของท่านด้วยระยะนี้เป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะน่ารักมากนะจะเห็นใจผู้อื่นเป็นพิเศษและคิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวด้วยบางท่านก็อาจอยู่ในช่วงของการไปติดต่อในเรื่องของการงานหรือจะมีงานติดต่อเข้ามาหรือเพื่อนฝูงคนในสังคมที่ท่านรู้จักนะคะอาจจะแนะนำงานดีๆหรือช่องทางการหารายได้มาให้กับท่านอาจมีการได้เซ็นสัญญาต่างๆเกิดขึ้นด้วยและดาวพระพุธก็คือดาวแห่งการพูดการเจรจายังคงโคจรอยู่ในภพอริมุมอริแบบนี้เป็นอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์โดยโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยซึ่งดาวพระเสาร์เองก็เป็นเจ้าของบ้านของภพอริมีอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดีแถมมีดาวพระพุธนะคะมาเสริมพลังทำให้ได้คู่สมพลยิ่งมีอำนาจเข้าไปอีกทำให้ระยะนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์ที่น่ารักทุกท่านต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดอย่าปากไว หรืออย่าไปพูดจาเหน็บแนมใครหรืออย่าไปพาดพิงถึงใครเป็นอันขาดเพราะหากท่านใช้คำพูดในทางที่ไม่สร้างสรรค์นะผลเสียจะเกิดขึ้นกับท่านหรือจะเกิดศัตรูเพราะคำพูดหรือจะเกิดคดีความฟ้องร้องเกิดขึ้นด้วยถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะคะและบอกเลยว่าศัตรูที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงนี้เด็ดเด็ดตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดก่อนนะคะทางที่ดีระยะนี้ขอให้ท่านใช้ชีวิตแฮปปี้แบบสงบสงบดีกว่าและระวังเรื่องเอกสารโดยเฉพาะเอกสารทางด้านการเงินเช็คสัญญาต่างๆท่านต้องรอบคอบนะคะอย่าให้ผิดพลาดนี่คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนะคะหากชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะเชื่ออาจารย์นะปัญหาจากหนักจะเบาจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระพุธยังโคจรอยู่ในมุมอริอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะคะในด้านดีคือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีรายได้มาจากการแก้ไขปัญหาหรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วส้มหล่นมาที่ท่านระยะนี้การเงินรายได้จะมีเข้ามาค่อนข้างไวค่อนข้างดีแต่ท่านเองต้องลงมือลงแรงทำสุดความสามารถเหมือนกันต้องเหนื่อยถึงจะได้มาหรือด้านดีคือท่านใดที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับตัวแทนนายหน้าการประมูลการให้เช่าการทำสินเชื่อไฟแนนซ์ฝ่ายจัดซื้อหรืออาชีพที่ต้องมีคู่แข่งขันต้องแข่งขันกันชิงไหวชิงพริบนะคะหรืออาชีพสายช่างสายซ่อมบำรุงรักษาแก้ไขปัญหาตลอดเวลาพวกนี้อันนี้ถือว่าดีนะในเรื่องของรายได้จะมีเข้ามาค่อนข้างดีปัญหาจุกจิกทั้งหลายจะหมดไปในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์นะคะจะโคจรเข้าภพมรณะโดยได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีได้คู่ทรัพย์คู่โชคทำให้ระยะนี้นอกจากอาชีพดังกล่าวที่จะทำเงินทำทองดีให้กับท่านแล้วท่านใดที่มีอาชีพขายของเก่าทำอู่ซ่อมรถอาชีพที่ต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมเช่นพวกประกันขายของมือสองหรืออาชีพที่มีการเดินทางไกลทำกับต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษานำเข้าส่งออกหรือพวกรีโนเวทหรือทำของเก่าให้เป็นของใหม่แบบนี้จะมีรายได้เม็ดงามเลยนะเผลอๆเป็นเงินก้อนด้วยหากท่านใดไม่ได้มีอาชีพดังกล่าวที่อาจารย์พูดนะต้องบอกเลยว่าท่านต้องรัดกุมให้ดีในเรื่องของการเงินเพราะอาจจะมีรายจ่ายไปกับเรื่องของภาระหนี้สินผูกพันที่ท่านได้สร้างไว้ก็ได้หรือไม่ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหากับงานหรือใช้ไปกับที่ทางที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินของท่านเช่นอาจจะอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมต่อเติมขยับขยายปรับปรุงก็ได้หรืออาจใช้ไปกับคนรักคู่ครองหรือคนในครอบครัวด้วย ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธนะคะ คือดาวการเงินของท่านจะโคจรเข้าภพปัตตนิแล้วนะคะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ปฏิภาณไหวพริบด้วยทำให้ระยะนี้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านจะพลิกฟื้นแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะเบาลง และจะต้องมาจากการใช้ความรู้ ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของท่านในการหามา หรืออาจได้เงินจากการทำงานร่วมกับคนอื่น แต่ในขณะเดียวกัน หากใครนะคะมาชักชวนให้ท่านลงทุนร่วมกันระยะนี้ ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีนะคะ ถึงข้อได้เปรียบเสียเปรียบไปบ้างนะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ หากท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนอื่น หรือทำเป็นทีมอาจถูกเอาเปรียบได้ หรืออาจต้องทำหน้าที่รับผิดชอบแทนเจ้านาย หรือแทนคนอื่นด้วย อาจมีงานใหญ่เข้ามาต้องรับผิดชอบ แต่มาพร้อมกับปัญหาให้ต้องแก้ไขแน่ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานทางไกล งานที่ต้องมีการเดินทางจะส่งผลดีนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนอาชีพอื่นนะคะ อาจมีงานเก่ากลับมาให้ทำ หรือบางท่านอยู่ในช่วงของการเริ่มงานใหม่ แต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ตามงาน หรือบางท่านก็อาจจะเกิดอาการอยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงานเกิดขึ้น ทางด้านเจ้าของกิจการ ยังคงต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักอยู่นะคะ บริวารของท่านในช่วงนี้ยังให้การเกื้อกูลท่านได้ไม่ค่อยเต็มที่นัก และอาชีพที่อาจารย์ได้พูดไว้ในช่วงการเงินนะคะ ก็ถือว่าอาชีพเหล่านี้ก็จะมีความก้าวหน้าอยู่ในช่วงนี้ด้วย ทางด้านพ่อค้าแม่ค้านะ ระยะนี้นะท่านต้องเน้นในเรื่องของการโปรโมทสินค้า จัดโฆษณา จัดอีเวนต์นะคะ จัดโปรโมชั่น จะทำให้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสินค้าของท่าน และจะปิดยอดขายได้ค่อนข้างดีด้วย ทางด้านความรักคนโสด ในช่วงนี้เป็นความรักที่มาจากการเดินทางนะ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน หรือเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว คู่ครองของท่านก็เกื้อกูลดีอยู่นะ แต่ช่วงนี้อาจมีภาระค่าใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัวของท่านหน่อย และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหู และดาวพระมฤตยูนะคะ ที่โคจรทับดวงเมืองของเราอยู่ และโคจรอยู่ในภพสุภะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วย หากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดอยากจะไปวางแผนรับมือกับดาวสองดวงนี้นะคะ ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านใดอยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้อาจารย์นะ และคอมเมนต์เติมเต็มกำลังใจพลังงานบวกดีๆที่มีให้กันเสมอมาด้วยนะ แล้วขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ